อรุณสวัสดิ์เช้าวันอังคารไม่มีอะไรเบิกบานกว่าการปิดเทอม ส่วนใครที่กำลังจะสอบก็ขอให้โชคดีกับความรู้รอบโต๊ะนะคะ <laughs> ส่วนตัวพี่อาซอก็คงต้องตื่นเช้ามาอัดคลิปให้น้องมาดูดูต่อไป เพื่อที่จะต้องเตรียมตัวไปทำงานนั่นเองนะจ๊ะ คลิปนี้พี่อาซอมารับคนเข้า clan ค่ะ KG เปิดรับคนเข้า clan KG มีทั้งหมด สิบหก สาขา สาขาหลักสาขาเดียวที่ test สาขา สองถึงสิบหก ไม่ test สายฟรีเล่นไก่เข้าได้ ไม่แบบเปลี่ยนชื่อก็ไม่เป็นไร ใครสนใจกดดาวน์โหลดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ ดาวน์โหลดแล้วกดติดตั้งให้เรียบร้อย หลังจากนั้นค้นหาพี่ด้วย ไอ ดี พันอะไรทะหยาง แล้วก็ทักเข้ามาในแอปไดโนเสาร์นะคะว่าต้องการที่จะอยู่สาขาไหน เผื่อมีใครสงสัยว่าทำไมพี่เปิดรับคนเข้า clan ตลอดเวลา ทำไม clan พี่ถึงไม่เต็มสักที อ๋อ มันไม่เต็มหรอกค่ะ เพราะมันมีคนแว้น clan เข้าเข้าออกออก รักษากฎไม่ได้ก็ต้องออกก็ตามนั้นนะคะ ส่วนใครที่เคารพกฎได้ทำทัวร์ได้เคารพรุ่นพี่มีมารยาทก็อยู่ KG ได้ยาวๆเลยจ้า มาเลยนะคะ แคนว่างมาอยู่ได้